ค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้มีโปรเจกต์มานำเสนอให้ทำกับน้องๆเด็กๆที่บ้านนะคะสำหรับ วันหยุดแบบนี้นะคะ ก็คือวันนี้เราจะทำโมบายนะคะ เราจะใช้ กระดาษห่อของขวัญเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ เอามาทำเป็นโมบายนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือแน่นอนค่ะ มีกระดาษของขวัญนะคะ อันเดิมที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วก็มี กาวค่ะ มีแก้วกระดาษนะคะ ที่เจาะ กระดาษค่ะ ถ้าเกิดที่บ้านไม่มีที่เจาะกระดาษก็ใช้เป็นดินสอนะคะ แล้วก็มีเชือก เชือกอันนี้ยาวประมาณสี่สิบเซนนะคะ ส่วนอันนี้ยาวหกสิบเซนนะคะสำหรับไว้ห้อยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะมาตัดกระดาษนะคะ อันนี้ให้น้องๆตัดเองได้เลยนะคะ อันนี้ง่ายมาก น้องเขาจะได้ฝึกการใช้กรรไกรแล้วก็กล้ามเนื้อ มือด้วยนะคะ แล้วก็จะตัดกระดาษให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เขาตัด แบบนี้เลยค่ะ ตัดแบบ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ตัดไปเลย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ได้ ได้หมดนะคะ ที่เราตัดแบบ เล็กๆเอาไว้นะคะ ทากาว แล้วก็แปะลงบน แก้วกระดาษแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้น้องๆทำได้เลย ทำคนเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ยากง่ายมาก แล้วก็อย่าลืมตัดตรงนี้ทิ้งด้วยนะคะ โอเค ทีนี้พอเราทา ครบหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ที่คุณครูทำเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นทั่วแล้ว พอหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเจาะรูข้างล่างตรงนี้นะคะ เห็นรูไหมคะ นี่ทั้งหมดหกรูนะคะ หกรูเสร็จแล้วก็จะเจาะด้านบนด้วย อันนี้ไว้สำหรับร้อยเชือกเอาไว้ห้อยนะคะ เจาะให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ทีนี้อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาทำเชือก อันนี้ก็คือหกอันนะคะ เราจะทำเป็นหก หกเส้นนะคะ จะไว้สำหรับห้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะตัดเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อ่า แล้วก็ทาหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นทากาวครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะ แปะ อันนี้แล้วก็พับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เวลาเราเวลาแปะนะคะ ให้เว้นระยะห่างด้วยเห็นไหมคะ แต่ละอันก็จะมีระยะห่างของมัน ประมาณนี้ หรือกว้างกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่เลย ทำจนสุดเส้นเลย ข้างบนนะคะ เราจะเหลือเอาไว้ นะ ประมาณนี้ นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปร้อยกับแก้ว แล้วก็ต้องมัด นะคะ โอเค ทั้งหมดหกเส้นนะคะ อันนี้คุณครูทำไว้แล้วเลย แล้วก็จะ วางเชือกเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ผู้ปกครองอาจจะประกอบให้นะคะ แล้วก็มัด เป็นปม นะคะ เกิดรูเราใหญ่ก็มัดสองปมนะคะ มันจะได้ไม่หลุด โอเค นี่ครบแล้วนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะ ใส่เชือก เรียบร้อย นะคะ ให้ โอ เค เสร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ